นิทานก่อนนอนเรื่อง กากับนกพิราบ กากับนกพิราบเป็นสหายกัน อาศัยครัวของบ้านเศรษฐีอยู่ วันหนึ่ง กาเห็นในโรงครัวมีปลาสดและเนื้อสดเป็นอันมาก ซึ่งพ่อครัวเตรียมไว้ปรุงอาหารในวันรุ่งขึ้น กาก็เกิดความละโมบคิดในใจว่า พรุ่งนี้เราไม่ต้องออกไปหากินละ ปลาและเนื้อเหล่านี้แหละเป็นอาหารอันโอชะมาคอยเราอยู่แล้ว เราไปหากินเอง นานมากแล้วก็ไม่พบอย่างนี้ รุ่งเช้านกพิราบตื่นขึ้นจะบินออกไปหากิน เห็นกายังนอนอยู่จึงเรียกว่า มาเถิดเพื่อนไปหากินกันเถิด วันนี้เป็นอย่างไรจึงยังไม่ตื่น วันนี้ข้าไม่ท้องไม่ค่อยดี ไม่ค่อยสบายเลย ท่านไปหากินผู้เดียวเถิด ฉันไม่ไปด้วยนะ นกพิราบรู้ทีจึงพูดดักคอว่า เพื่อนเอ๋ย แต่ไหนแต่ไรมา กาไม่เคยเป็นโรคท้องเสีย ท่านออกจะเป็นโรคผ่าเหล่าเสียด้วย ฉันเข้าใจว่าท่านอยากจะกินปลากินเนื้อน่ะสิ จึงหาเพทุบายว่าท้องเสีย ไม่ออกไปหากิน เพื่อนเอ๋ย อย่าได้ละโมบคาดตัวเสียเลย ของบริโภคสำหรับคนนั้นไม่ได้มาง่ายๆหรอกนะ อาหารของเราในที่ต่างๆยังพอจะหาได้อีกมากมาย พ่อครัวมีบุญแก่เรา ให้เราได้อยู่อาศัยอย่างผาสุกและปลอดภัยอันตราย เราไม่ควรหาความเดือดร้อนรำคาญใจมาให้ จึงจะนับว่าดี ควรรู้จักบุญคุณ ถ้าเราก่อความเดือดร้อนรำคาญขึ้น ภัยจะเกิดแก่เราได้ จึงจะรอดพ้นไปก็ถูกคาดหน้าว่าเลวทราม ไม่รู้จักบุญคุณ เหมือนคนที่อาศัยอยู่แดนใด ที่ได้รับความร่มเย็น เห็นบุญคุณในการที่เขาแบ่งน้ำให้กิน แบ่งดินให้อยู่ ไม่ก่อความเดือดร้อนให้แก่เจ้าถิ่น ก็ได้รับความยกย่องเชิดชูว่าเป็นคนดีมีวัฒนธรรมกันตรงกันข้าม เพียงแต่อาศัยร่มไม้ได้รับความร่มรื่น กลับไปทิ้งใบริก้านรากิ่ง ก็ถูกติเตียนว่าเป็นคนเนรคุณ เพื่อนเอ๋ย พืชพันธุ์ธัญพืชยังรู้จักให้ผลแก่ฝูงคน ผู้เพาะปลูกตามสมควร เราเป็นสัตว์อย่างนี้ก็ควรรู้บุญคุณเป็นเครื่องสนองผู้มีอุปการะ จึงจะดี ไปหากินตามประสาของเราเถิด โธ่ เพื่อนเอ๋ย ฉันมิได้เสแสร้งเลยไม่ไหวจริงๆ เพื่อนก็มีปัญญาย่อมรู้จักดีว่าสิ่งที่ไม่เคยเป็นก็ได้เป็น หรือไม่น่าเป็นก็เป็นได้ดีมาแล้วในโลกอย่างนี้ การที่ฉันมาเป็นโรคท้องเสีย ซึ่งพรรคพวกเขาไม่เป็นกัน ก็ไม่น่าจะคลาดแคลงใจอะไรเลย ท่านไปผู้เดียวเถิด ฉันไม่ไปล่ะ บางทีถ้าค่อยยังชั่วฉันจะตามไป นกพิราบเห็นกาดื้อด้านจึงพูดว่า กรรมย่อมสนองผู้กระทำเสมอ ท่านจงระวังตัว รักษาตนให้ดีเถิด อย่าให้มีคนละโมบฆ่าตนเสียก่อน ว่าแล้วก็บินไป ฝ่ายพ่อครัวจัดแจงปรุงอาหารแล้ว จัดใส่ภาชนะ เปิดแง้มไว้ พอให้ไอระเหยออกมา พร้อมกับวางกระชอนไว้บนฝาภาชนะ แล้วออกไปยืนผึ่งลมเช็ดเหงื่อไคลอยู่ข้างนอก กาก็โผล่หัวออกมาจากรัง เหลียวดูไม่เห็นพ่อครัวก็กระหยิ่มใจ จึงคิดว่าเป็นโอกาสแล้ว ว่าแต่เราจะกินชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่ดี ไหนๆเรากินทั้งทีแล้วต้องกินชิ้นใหญ่ๆ กินให้เต็มปากเต็มคำไปเลย แอบอยู่ข้างกระชอน เสียงกระชอนก็กระเดียงดังแก๊ะแก๊ะ พ่อครัวได้ยินก็โผล่เข้ามาเห็นเข้า จึงปิดประตูจับกาได้ ถอนขนเสียหมด เอาขิงสดโขลกกับเกลือและเครื่องเทศละลายน้ำส้ม แล้วโยนใส่กระเช้าของมัน กาทั้งแสบทั้งร้อน นอนหายใจขะแหม่วๆอยู่ นกพิราบกลับมาเห็นจึงพูดว่า กาเอ๋ย นี่ก็เพราะเป็นความดื้อไม่เชื่อตามถ้อยคำของฉัน และไม่รู้จักบุญคุณของผู้อยู่อาศัย กลับทำมิดีมิร้ายเช่นนี้ จึงต้องประสบความย่อยยับ ผู้ใดก็ตามมิได้เชื่อถือตามถ้อยคำชี้แจงสั่งสอนของท่านผู้หวังดี มีความเอื้อเฟื้อเกื้อกูล ไม่รู้จักบุญคุณท่าน ผู้นั้นย่อมถึงความพินาศย่อยยับเหมือนกันกับท่านดังนี้แหละ พูดเท่านี้แล้วก็บินไป กาก็นอนตายอยู่ในรังนั่นเอง การไม่เชื่อผู้หวังดีย่อมมีความพินาศ